สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับณัฐเพชรยนต์นะคะ วันนี้นัดมีรถสวยๆเข้าใหม่นะคะ มานำเสนอให้ได้ชมกันเหมือนเดิมนะสำหรับคันนี้นะคะเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ใครที่กำลังมองหารถราคาไม่แรงผ่อนสบายๆนะคะ แนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งรุ่นนะคะ ลูกค้าเป็นรถ Toyota Altis 1.6G ปี 2016 นะคะ ค่าตัวอยู่เพียง 379,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนได้นาน 7 ปี 84 งวดนะคะ ค่างวดเนี่ยตกอยู่ประมาณ 6,000 กลางๆ เท่านั้นเองนะ ใครที่สนใจนะคะพลาดไม่ได้เลยนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะคะ ลูกค้ารายได้ 2 เท่าของค่างวดออกคนเดียวได้เลยไม่ต้องค้ำนะคะ สนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์โทรนัด 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์เข้ามาได้เลยสำหรับคันนี้นะคะจะเป็นก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นโฉมไม่ได้เช้นนะคะ เป็นโฉมกระจังหน้าโครเมียม 3 เส้นอยู่นะคะ ป้ายทะเบียนได้เป็นป้ายนี้เลยนะ 5กไก่ผอพึ่ง 7401 กรุงเทพมหานครนะคะ โลโก้ด้านหน้าจะเป็นแบบโครเมียม เป็นรถสีเดิมแท้โรงงานนะคะ ลูกค้าไม่ใช่รถแท็กซี่กับสีอย่างแน่นอนนะคะ ตรวจสอบประวัติได้นะคะโคมไฟหน้าของรถคันนี้นะคะ เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ โคมใสๆขาวๆสวยๆเลยนะ ใครสนใจคันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ รับรองว่าได้ไปไม่มีคำว่าผิดหวังนะคะ ในส่วนของล้อรถนะคะ ลูกค้าเป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานน็อต5รูโลโก้ตรงกลางนะคะ ยางได้เป็นยางดันลอปปี 2020 นะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะ ช่วงล่างของรถนะคะ สภาพเดิมไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ รอยซีลด้านในเดิมๆนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อน การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ กระจกมองข้างฝาครอบกระจกเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยว มาให้ตรงกระจกมองข้างนะคะ ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะคะ มือจับประตูทั้ง 4 ด้านนะคะ จะเป็นแบบโครเมียม คันนี้นะคะเขาติดในส่วนของคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ลูกค้ากระจกเดิมแท้จากโรงงานโลโก้โตโยต้ามีติดอยู่นะคะ แล้วก็ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ สภาพสวยเลย รับรองว่าใครได้ไปไม่มีคำว่าผิดหวังนะคะ มาดูภายในกันบ้างนะคะ ภายในของรถนะคะ ตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ ลูกค้าเลขไมล์นะคะอยู่ที่ 189,407 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมตรวจสอบประวัติได้นะคะ ไม่มีเรื่องของการกลับไมล์กอไมล์อย่างแน่นอนนะคะ มือจับประตูด้านในนะคะ เป็นแบบโครเมียมระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้ด้วยนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะ พวงมาลัยนะคะ ลูกค้าเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียง เปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ สภาพพวงมาลัยเนี่ยเดิมๆ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานนะคะ เครื่องเล่นเสียงเป็นแบบวิทยุ FM CD USB ได้เลยนะคะแอร์เป็นแอร์อนาล็อกนะคะ เกียร์ออโต้นะคะคันนี้เขามีการเปลี่ยนหัวเกียร์มาให้ใหม่ด้วยนะคะ สวยๆเท่ๆเลยนะ ฝ้าเพดานนะคะ ไม่มีร่องรอยขีดเขียนหรือลงอักขระยันต์ใดๆนะคะฝ้าสวยๆสำหรับเบาะรถคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังสีเบจนะคะ เบาะอาจจะมีรอยช้ำรอยย่นบ้างนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราดูแลเก็บรายละเอียดให้นะคะ ลูกค้าอย่างที่บอกรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพยังไม่ได้ทำการใด ๆนะคะ เดี๋ยวทางร้านดูแลปรับสภาพให้อีกรอบนึงนะคะ หัวน็อตซอกประตูนะ สภาพเดิมสีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนใดๆนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ ซื้อรถที่เพชรยนต์นะ ไม่มีคำว่าผิดหวังนะคะ คัดเกรด คัดคุณภาพให้ทุกคันเลยนะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดเลยนะคะ อยู่ต่างจังหวัดมีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่ด้วยนะคะสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ กว้างๆนั่งสบายๆ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้หนึ่งฝั่งนะคะ ไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ เบาะด้านหลังนะคะ ไม่มีรอยฉีกรอยขาดเลยนะ ภายในนะคะ ตกแต่งเป็นโทนสีเบจเนาะทำให้รถดูกว้างดูสว่างมากขึ้นนะคะสำหรับใครที่เป็นสาวกอันติดนะคะ ห้ามพลาดนะคะ เพราะส่วนมากรถอันติดที่เข้ามาของเพชรยนต์นะคะ จะเป็นรถหน่วยงานปลดระวางเข้ามานะคะ ลูกค้าซึ่งรถหน่วยงานเนี่ยข้อดีก็คือทำการเช็คระยะเปลี่ยนอะไรเนี่ยเขาจะเปลี่ยนจากศูนย์ตลอดเลยนะคะ เช็คประวัติที่มาที่ไปได้นะคะ ไฟท้ายนะคะก็ได้เป็นไฟท้ายแบบ LED นะคะ มีไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เป็นตัว Corolla Altis 1.6 ตัว G นะคะ โลโก้ด้านหลังเนี่ยจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ ป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดเลยนะ กระจกด้านหลังนะคะ ลูกค้าติดตัวไล่ฝ้ามาเรียบร้อยแล้วมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ ให้เห็นเด่นชัดกันเลยนะคะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังของรถคันนี้นะคะ ก็กว้างๆกันเลยบอดี้กว้างๆนะคะ ลูกค้าบรรจุสัมภาระได้เยอะเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆ จุดเม็ดอาร์ตนะคะ กลมๆให้เห็นเด่นชัดทั้งสองฝั่งนะคะ บอดี้ด้านล่างนะคะล้ออะไหล่อุปกรณ์แม่แรงครบเลยนะ บอดี้ด้านล่างนะคะ ไม่มีรอยสนิมกัดกินนะคะ ไม่มีรอยสนิมกัดกินเลย ไม่เคยจมน้ำอย่างแน่นอนนะคะ รอยซีลเดิมๆ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆ ให้เห็นเด่นชัดนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ โครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ ใครได้คันนี้ไปรับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะ หัวน็อตด้านหลังนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ รอยซีลเดิมๆจิกลงไปเห็นรอยเล็บนะคะ ลูกค้า จุดเม็ดอาร์ตตรงบอดี้ด้านหลังกลมๆให้เห็นเด่นชัดกันเลยนะ รับรองว่าคันนี้นะคะ ได้ไปไม่มีคำว่าผิดหวังนะคะ ราคาไม่แรงด้วยนะคะ 379,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนได้นาน 7 ปี 84 งวดนะคะ ค่างวดเนี่ยตกอยู่ประมาณ 6,000 กลางๆ เท่านั้นนะคะ ลูกค้ารายได้ 13,000 นะคะ ซื้อคนเดียวได้เลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องค้ำนะคะ หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดถ้าสนใจนะคะ ทางร้านมีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่นะคะ มีบริการส่งรถสไลด์ให้ด้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะ เดือนมีนาคม มีโปรโมชั่นขับฟรี 90 วันด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะ ไว้พาครอบครัวกลับบ้านช่วงสงกรานต์ต้องรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ เพราะว่าโปรโมชั่นขับฟรี 90 วันเนี่ยมีแค่สิ้นเดือนเมษายนนี้เท่านั้นนะคะ ลูกค้าเดือนหน้าไม่มีแล้วนะ ใครสนใจต้องรีบติดต่อมาได้เลยนะคะ นัดยินดีให้บริการนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะ เป็นเชื้อเพลิงเบนซิน ขนาด4สูบ1,600 ซีซี 125 แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้าสวยๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆนะคะ สามารถตรวจสอบประวัตินะคะ ที่มาที่ไปจากทางศูนย์บริการได้นะคะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องนะคะ ไม่มีแน่นอนนะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิม เครื่องยนต์เดิมการันตีให้เลยนะคะ คันนี้เป็นรถหน่วยงานปลดระวางมา ไม่ใช่รถแท็กซี่กับสีนะคะ ลูกค้าการันตีให้เลยนะคันหน้านะคะ เดิมๆไม่มีคดไม่มีงอ หัวน็อตเนี่ยไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ จุด mark แต้มสีจากโรงงานด้านในก็มีให้เห็นเด่นชัดนะคะ รอยซีลเดิมๆ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ หัวน็อตด้านในไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆ โลโก้โตโยต้ายังอยู่ฉงวนกันความร้อนก็ยังอยู่นะคะ สติกเกอร์มอก.มีติดอยู่ครบเลยนะ จุดเม็ดอาร์ตตรงฝากระโปรงกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ ขอบยางต่างๆนะคะ จิกลงไปเห็นรอยเล็บนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะ รับรองว่าซื้อรถที่เพชรยนต์นะคะ ไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอนนะคะ คัดเกรดคัดคุณภาพให้ทุกคันเลยนะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ คันนี้พลาดไม่ได้นะคะ กับรถ Toyota Altis 1.6G ปี 2016 นะคะ ค่าตัวเบาๆนะคะ อยู่ที่ 379,000 บาทนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อนนาน 7 ปี 84 งวด ค่างวดตกอยู่ประมาณ 6,000 กลางๆ เท่านั้นเองนะคะ ใครที่สนใจนะคะ โทรมาหานัดได้เลยนะ เบอร์โทร 0982609587 นัดเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์กันเข้ามาได้เลย เข้ามาดูรถจริงก็ได้นะคะ บริษัทจะตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 กรุงเทพมีนบุรีนี่เองนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ก็รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ